สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุ่นอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัย วิลล์ โชตนา-รวมโชคค่ะ ตั้งอยู่บนตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อยู่บนถนนสมโภช700 ปีนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ กาดรวมโชค แล้วก็การเดินทางไปยังตัวเมืองก็สะดวกมากๆเลย และจุดที่นุ่นยืนอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งดูร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ เงียบสงบมากๆ ใครเข้ามาก็ต้องชอบแน่นอนค่ะ และบ้านที่นุ่นจะพาเข้าชมนะคะ มีขนาดอยู่ที่ 38 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 150 ตารางเมตร เป็นบ้าน 2 ชั้นแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บ้านตกแต่งน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันเลยนะคะ ตามนุ่นมาค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่งบ้านตัวบ้านนะคะจะเป็นบ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นค่ะ แล้วก็ประตูนะคะก็จะเป็นประตูเหล็กแบบพัก 3 ตอนนะคะ ผลักออกไปทางซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ และสำหรับโรงจอดรถนะคะ ก็เพียงพอสำหรับ 1 คันค่ะ แต่ถ้าหากอยากจอด 2 คันรถอาจจะต้องคันเล็กลงหน่อย อย่างพวกยานิสสันมาร์ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะมีที่พักขยะไว้ให้ด้วยค่ะ และรอบๆตัวบ้านก็จะมีสวนหย่อมนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้ที่ตัวเองชื่นชอบก็ได้ และก็ยังมีสายน้ำไว้รองรับไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้รอบบ้านด้วยค่ะ และสำหรับด้านหลังบ้านนะคะ ก็มีแท้งน้ำขนาด 1,000 ลิตร พร้อมกับปั๊มน้ำให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันค่ะ พอเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นประตูกระจกสไลด์ค่ะ แล้วก็ มีมุ้งลวดให้ด้วย สำหรับผ้าม่านนะคะ ก็เป็นผ้าม่านคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบประมาณว่าจะกันแดดแล้วก็กันแสงเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ชั้น 1 จะประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ ก็มีโซฟารูปตัว L สีดำแล้วก็มีชั้นสำหรับวางทีวีให้ด้วย ถัดมานะคะ มุมตรงนี้จะใช้เป็นที่สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ยังมีมุ้งลวดติดตั้งให้ตลอดทั่วบ้านเลยค่ะ และในมุมนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งจะมีประตูกระจกสไลด์แบบนี้ให้เช่นกันนะคะ และห้องครัวก็มาพร้อมกับนี่เลยตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ครัวแบบ built-in นะคะ ทั้งนี้ก็ยังมีการติดตั้งปลั๊กไฟให้ด้วย เผื่อว่าเราอยากจะติดตั้งเครื่องซักผ้าในห้องครัวก็ทำได้ค่ะ และสำหรับประตูนี้นะคะ ก็เชื่อมไปที่ ลานซักล้างของหลังบ้านนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะใช้เป็นครัวไทยก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นที่ตากผ้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้นหนึ่งกันนะคะ หมู่บ้านศุภาลัย วิลล์ โชตนารวมโชค จะอยู่ระหว่างวงแหวนรอบที่ 2 ดังนั้นมันก็จะใกล้กับศูนย์ราชการ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างห้วยตึงเฒ่า แล้วก็ใกล้กับถนนนิมมานมากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ก็ตกแต่งดีไซน์สวยงามทีเดียว มาพร้อมกับฝักบัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันเนาะ ตามมาค่ะ สำหรับชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำให้ 1 ห้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห้องนี้กันก่อนเลย ตามมาค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ยังไม่มีเตียงยังไม่มีฟูก แต่ว่ามาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งแบบ built-in แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ที่ built-in ตั้งแต่พื้นไปจนถึงเพดาน แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอร์1ตัวนะคะ แล้วก็หน้าต่างก็มีให้ทั้งสองฝั่งทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็ดูโล่งค่ะ และสำหรับห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันจริงๆ มาพร้อมกับเตียงแล้วก็ฟูกนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เช่นกัน แล้วก็มีหน้าต่างให้2ฝั่ง แล้วก็แอร์1ตัวค่ะ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบ2ประตูค่ะ เพราะว่าห้องน้ำนี้จะใช้ร่วมกันกับ3ห้องนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับฝักบัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ห้องน้ำก็ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทีเดียว และห้องนอนใหญ่ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยห้องนอนใหญ่นะคะ ประกอบไปด้วยเตียงที่น่าจะประมาณ 6 ฟุตนะคะ มาพร้อมกับหน้าต่าง 2 ฝั่งขนาดใหญ่ พร้อมกับแอร์1ตัว แล้วก็ ตู้ built-in สำหรับวางทีวีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เช่นกันนะคะ แบบ 3 ประตู โต๊ะเครื่องแป้ง และนี่ค่ะ ก็ยังมีประตูที่เชื่อมไปตรงระเบียงค่ะ และห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะคะ ก็ยังมีประตูที่ เปิดไปสำหรับห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินออกนอกห้องนะคะ และวันนี้อากาศดีดังนั้นเดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนไปเดินชมหมู่บ้านกัน ตามนุ่นมาค่ะ และนี่ก็คือรอบๆหมู่บ้านเลยนะคะ ซึ่งดูเงียบสงบมากๆเลย แล้วก็เพื่อนบ้านก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ หมู่บ้านศุภาลัย วิลล์ โชตนารวมโชคนะคะ ตั้งอยู่ตรงวงแหวนรอบที่ 2 อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรวมโชค การเดินทางเข้าตัวเมืองก็สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการเข้าชมบ้านหลังนี้ สามารถโทรหานุ่นได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกับเรานะคะ นุ่นขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆจากเราค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ